สวัสดีครับ เจมมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับกิจกรรมที่ต้องบอกว่าถูกมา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 กสำหรับสาย เติม นะสาย ใช้คำว่าสายเติมไหมสำหรับสายแบบว่าชอบเปย์นะครับสายเปย์เนี่ยก็กิจกรรมนี้จะถูกมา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 กสำหรับน้อง นะครับส่วนใครที่เป็นสายไม่เปย์ก็สามารถซื้อของในกิจกรรมนี้ได้นะครับแต่ว่าราคาจะแพงกว่านะใครที่บอกว่าผมเติมเยอะผมเกลือเกมนี้เนี่ยกิจกรรมนี้น้องใช้เงินเยอะน้อง เกลือน้อยกว่าแน่นอนนะครับถูกกว่าแน่นอนใครที่เป็นสายไม่เติมนะครับสายแบบหรือว่าเติมน้อยเนี่ยก็สามารถ นะสามารถไป เล่นกิจกรรมนี้ซื้อของในกิจกรรมนี้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะลดน้อยกว่า หรือถ้าเกิดใครที่เป็นแบบสายแบบจ่ายเงินกลางๆหน่อยน้องก็จะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นมานะตามขั้นนั่นเอง กิจกรรมนี้จะมาตั้งแต่วันที่ 25 เดือนนี้อยู่จนถึงวันที่ 5 เดือนหน้าก็อยู่ประมาณ 10 วันด้วยกันนะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ ของในกิจกรรมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของเก่าแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันถูกมากๆเพราะฉะนั้นก็ ซื้อซะเถิดนะครับ ของนอกเหนือจากที่พี่ เอามารีวิวนี้นะครับมันก็มีอีกมีแบบไอซ์วอลมีกล่องปืนมี ของอื่นอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นลองเข้าไปดูก่อนนะครับไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยพี่รีวิวชุดไปแค่แบบ 5-6 ชุดแล้วผมมีหมดแล้วอ่ะผมไม่เข้าไปแล้วกันลองเข้าไปดูก่อนน้องน้องอาจจะเห็นสิ่งที่น้องยังไม่มีในราคาที่ถูกมากๆหรือว่าน้องอาจจะไปเจอของที่น้องอยากได้ในราคาที่ถูกพี่ยังไม่รู้ว่าน้องต้องการอะไรพี่ไม่ได้รีวิวทุกอย่างใน ร้านค้านี้นะครับ โอเคกิจกรรมนี้มันจะมีของใหม่ทั้งหมด2อันด้วยกันก็คือจะเป็น skin ปืนธีมแบบวาเลนไทน์นะครับ2ปืนเพราะฉะนั้นไม่ต้องบ่นว่าแบบผมมีของทุกอย่างแล้ว skin ปืน2อันนี้น้องยังไม่มีแน่นอนนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมได้ เรามาเริ่มจากชุดก่อนละกันนะครับชุดที่จะมารีวิววันนี้จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ มีปืน2อันแล้วก็มีคาตานะ1อันนะต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดน้องเป็นสายเปย์เนี่ยน้องสามารถซื้อชุดได้ในราคา10เพชรถาวรไม่ต้องสุ่ม นะครับ น้องสามารถซื้อปืนถาวรได้ในราคาแบบ16เพชร นะน้องสามารถซื้อคาตานะได้ในราคา6เพชรโอ้โหถูกกว่านี้มีอีกไหมไม่มี นะครับไม่มีแล้วจริงๆอันนี้โคตรถูก นะแล้วไม่ต้องสุ่มอย่างที่บอกไปไม่ต้องสุ่มคือเหมือนร้านค้าแห่งความมืด เหมือนร้านค้าแห่งความสว่างคือเข้าไปเจออะไรอยากได้ซื้อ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 เลยไม่ต้องมาแบบสุ่มสุ่มสุ่มไม่ต้องนะ ขอตั้งชื่อร้านค้านี้ว่าร้านค้าสลัวสลัวแล้วกันนะเป็นแบบมีร้านค้ามืดแล้วมีร้านค้าสว่างแล้วอันนี้ก็เป็นร้านค้าสลัวสลัว นะครับ รีวิวชุดกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับชุดก็ขอรีวิว4ชุดด้วยกันนะครับก็เป็นชุดที่ดังในอดีตนะครับจะวนกลับมาดังอีกหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าจะไม่ดังแล้วก็ไม่รู้สำหรับ2ชุดแรกนะครับก็จะเป็นชุดหายนะสีขาวนั่นเอง นี่ ของผู้หญิงก็จะเป็นตัวนี้นะครับเซตวอลคิรีมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันหมุนให้ดู หมุนให้ดู พัดหัวนะครับ นี่คือพัด เสื้อ พัดกางเกง พัดรองเท้า นะ อีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดหายนะสีขาว นี่ก็ชุดคลาสสิกเหมือนกัน เสื้อไอหัว เสื้อ กางเกง และรองเท้า นะครับ ราคาเต็มๆนี่มันอยู่ที่1,000 เพชรแต่อย่างที่บอกไปว่าน้องอาจจะซื้อได้ในราคา10 เพชร เงื่อนไขในการลดราคาเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังว่าทำยังไงมันถึงจะลดราคาเท่าไหร่บ้างนะ ทีนี้อีก2ชุดที่มีนะครับก็คือแพ็ค อันนี้จะออกแนวแบบเวอร์หน่อย นี่ไม่ใช่ ผิด มันคล้ายๆกันนี่คู่นี้ แพ็ค White Crane อันนี้ก็สวย นะชุดผู้หญิงสวยมากเลยน้องคิดดูถ้าน้องได้ส่วนลดเยอะน้องซื้อชุดนี้10 เพชรยังไงก็คุ้มปะ นี่ส่วนเสื้อนะครับ นี่ใครชอบแนวญี่ปุ่นน่าจะชอบ กางเกงก็สวย กระโปรงความจริงกระโปรงตีน้องไปใส่กับชุดอื่นก็ได้นะ ข้างในเป็นแบบถุงน่องตะข่ายไปใส่เสื้อแบบแซ่บๆนะอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องใส่กับชุดนี้ก็ได้ รองเท้านะรองเท้าก็แซ่บๆเหมือนกัน ทรงผมน่ารักมากอันนี้ดูดิ ทรงผมสีเงินติดดอกไม้ ติดเครื่องประดับ แล้วก็การแต่งหน้านี่ ความจริงการแต่งหน้านี้ก็สวยนะ ลายเพน ลองให้ดูอีกรอบหนึ่งชัดๆเห็นปะ น่ารัก อีกชุดหนึ่งก็ชุด Red Crane ก็เป็นชุดผู้ชาย ชุดนี้พี่ชอบ การแต่งหน้ากับหน้ากาก นี่เสื้อ กางเกงกางเกงสวยกางเกงสวยชุดนี้กางเกงก็สวย เกงไปใส่กับตัวอื่นได้สีทองมันสวยอะไม่ใช่ทองแบบเหลืองๆอะอันนี้ทองแบบทองนะ กางเกงตัวนี้สวยว่ะ รองเท้า ผ้าปิดปาก ทรงผม ไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่ แล้วก็การแต่งหน้าเท่เถื่อนดี นี่ กางเกงสวยจริงเอาไปใช้ได้ที่ดูถ้าได้หมดนี้10เพชรโอ้โคตรคุ้ม นะครับต่อมา skin อาวุธนะครับก็จะมี skin คาตานะก่อนละกันคาตานะที่มาในรอบนี้เนี่ยจะเป็นคาตานะสีเขียว นะ นี่ Fade Green คาตานะสายเขียว ใครอยากได้นะครับก็ซื้อได้ ด้ามพันเท่อยู่ เป็นดาบดำมีเขาเรียกว่าผ้าพันแผลพันที่ด้ามแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์จะเป็นสีเขียว นึกถึงแบบอารมณ์แบบใครดูแบบโอวาริโนเซราฟ ชื่อไทยชื่อเซราฟแห่งจุดจบอะไรเงี้ย ที่พระเอกใช้ดาบสีดำเขียว คล้ายๆกันเท่ดี ครับอันนี้ก็ราคาเต็มนี่อยู่ประมาณแบบ699เพชร599เพชรอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าน้องอยากได้แบบราคาเต็มน้องก็เข้าไปซื้อคาตานะอันนี้599เพชร แล้วถ้าน้องอยากได้ส่วนลดเดี๋ยวไปฟังกันว่าทำไงได้ส่วนลด ส่วน skin ปืนนะครับก็มี2อันด้วยกัน อันแรกก็จะเป็น VSS Heartseeker นะครับตัวนี้บวกแม่นยำเจาะเกราะถ้าอยากได้แบบแนวยิงแรงๆก็เอาจับไปได้ กับอีก skin หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น skin โกรซ่านะครับ โกรซ่าอันนี้ก็ บวก damage กับแม่นยำลด magazine นี่น่ารัก ตีมันจะเข้ากับชุดอะชุดที่เราแจกฟรีไปช่วงเนี้ยนะชุดผู้หญิงเนี่ยที่ น้องโมบายมาคอสเพย์ ตัวนี้ ชุดตัวเนี้ยไอตัว skin ปืนอันสีม่วงเหมือนจะประมาณแบบ 1,600 เพชรอะไรเงี้ย1,599แต่ว่าอีกสีไอตัวสี SMG ที่เป็น VSS อันนั้นไม่ถึง1,000 เพชรนะครับ อันนี้คือราคาแบบเต็มๆที่ คน ที่ไม่ได้ส่วนลดเลย นะครับเข้าไปซื้อแต่ทุกคนมีส่วนลดได้นะครับวิธีการได้รับส่วนลดคืออะไรกิจกรรมมาวันที่25 กุมภาพันธ์จนถึง 5 มีนาในระยะเวลากิจกรรมเนี่ย ถ้าน้อง จ่ายเงินในกิจกรรมไม่ใช่ กิจกรรมอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกิจกรรมนี้นะเช่นน้อง มีของใหม่มาอยู่ในตู้ลัคกี้ น้องไปหมุนตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้อะไรก็ตาม น้องไปซื้อของในร้านค้านะครับแบบเอ้ยอยากได้ของอยากได้กล่อง อัพปืนอะไรอย่างนี้ นะเวลาที่น้องใช้เพชรนะไม่ใช่เติมเพชรนะใช้เพชรไปจนถึงขั้นที่กำหนดเนี้ยน้องจะได้ส่วนลดในร้านค้าเมื่อกี้ แล้วมันเท่ากันทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแบบเอ้ยผมดวงไม่ดีผมอะไรอย่างนี้ น้อง ใช้เท่านี้ลดเท่านี้ใช้เท่านี้ลดเท่านี้เหมือนกันทุกคน มันจะมีส่วนลดทั้งหมด4ขั้นนะครับ5ขั้นถ้ารวมแบบไม่ลดเลยก็คือสามารถเข้าไปกดซื้อร้านค้าได้เลยอย่างแบบเข้าไปผมแบบอยากเอาคาตานะตะเกียผมอยากได้คาตานะผมซื้อคาตานะ599ได้ไหมก็เข้าไปซื้อนะครับ แต่ว่า แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าน้อง ใช้เพชรในกิจกรรมอะไรก็ตามครบ 99 เพชร น้องจะได้ส่วนลดในร้านค้าเมื่อกี้ 30% เช่นน้องเอาเพชร ไปหมุนตู้ลัคกี้เนี่ยหมุนไปปั๊บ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 เสียเพชรไป 99 เพชรน้องได้ส่วนลดทันที 30% 30% ถ้าน้องไปซื้อไอ้คาตานะเมื่อกี้สมมติ คาตานะมันราคา 599 เพชรใช่ไหม ถ้าน้องเสียเงินกิจกรรมอื่นไป 99 เพชรก่อนแล้วน้องไปซื้อคาตานะเนี่ยคาตานะมันจะเหลือประมาณ 419 เพชร นะแล้วน้องบวกอีก 99 เพชรเป็นเท่าไหร่เป็น 518 เพชรถูกกว่าซื้อในร้านค้าตรงๆไหมถูกกว่า คาตานะ 500 เพชร นะ ชุดนะครับมันราคาชุดละประมาณ 1,000 เพชรนะ999 เพชรอะไรเงี้ย 1,000 เพชร นะถ้าเกิดน้องไปใช้ของในกิจกรรมอื่นแล้วมาซื้อเนี่ยเท่ากับชุดมันก็เหลือ 699 เพชร บวกอีก 100 ก็เป็นประมาณ 799 เพชรอะไรเงี้ย798 เพชรถูกไหมก็ถูกกว่าซื้อตรงๆในร้านแต่ส่วนลดมันไม่มีแค่นี้ถ้าน้องใช้ เพชรในกิจกรรมอื่นถึง299เพชรแบบเอ้ยผมเกลือผมสุ่ม99เพชรมันไม่ออกผมสุ่มไป299เพชรอะไรเงี้ย น้องได้ส่วนเพิ่มเป็น 50% คือลดราคาครึ่งหนึ่ง คาตานะสมมุติว่า600เพชรเหลือ300เพชร ชุดจาก1,000เพชรเหลือ500เพชร นะอะไรเงี้ย ถ้าน้องยังเกลือกว่านั้นอีก น้องใช้เงินในกิจกรรมอื่นไปเกิน499เพชรน้องได้ส่วนลด 80% คือเราเอาราคามาหาร5ง่ายๆเลยราคาหาร5สมมติว่าคาตานะ600เพชร น้องหาร5เหลือ120เพชร นะสมมติว่าชุดราคา 1,000 เพชรน้องหาร5เหลือเท่าไหร่ เหลือ200เพชร และที่สำคัญคือ ไม่จำเป็นว่าน้องต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะ อย่างที่บอกไปว่าถ้านั้นมันมีของอื่นมานะน้องอยากได้เนี่ยอยู่ในกิจกรรมอื่นหรือว่าอยู่ในร้านค้าเนี่ย ไปใช้กิจกรรมนี้เท่ากับว่าน้องจะได้ เหมือนกับกิจกรรมนี้ก็ได้ของด้วยแล้วไปเล่นกิจกรรมนึงก็ได้ส่วนลดเยอะด้วยนะครับ ทีนี้สำหรับสายเปย์ตัวจริง นะสายเปย์ตัวจริงเนี่ยส่วนลดสูงสุดมันอยู่ที่ 99% ถ้าน้องใช้เงินในกิจกรรมอื่นๆนะครับ ไปจนถึง 1,499 เพชร นะก็สมมุติว่าน้อง เข้าไปหมุนตู้ลัคกี้สมมติว่าตู้แบบ อันเนี้ยหมดตู้ 1,582 เพชรเนี่ยใครยังไม่หมุนนะอ่ะแล้วไปโดนหมดตู้มาใช่ไหม1582 เพชรเท่ากับว่าน้องจะได้ส่วนลด 99% ในร้านค้านั้น 99% คือโอ้โห คือไม่รู้ว่าจะถูก กว่านี้ไปได้ยังไงแล้วนะครับ นะ 99% นี่คือ คาตานะ600เพชรใช่ไหมหรือ6เพชร ชุดราคาชุดละ1,000เพชรใช่ไหมเหลือ10เพชร ปืนถาวรอันเมื่อกี้ประมาณแบบ1,599เพชร1,600เพชรเหลือ16เพชร ก็ เอาจริงๆคือถูกที่สุดใน โลกนี้แล้วอ่ะจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเปย์เยอะกิจกรรมนี้ก็คืนกำไรให้นะครับของในกิจกรรมไม่ได้ว่าจะมีเท่านี้นะครับน้องลองเข้าไปดูก่อนมันมีของอื่นอีกเยอะแยะบางคนบอกเอ้ยผมมีชุดพวกนี้หมดแล้วพี่ ก็เข้าไปซื้อปืนเข้าไปซื้อของอย่างอื่นมันมีของอื่นที่น้องซื้อไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้น เล่นซะ นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง กิจกรรมนี้ นะครับเหมือนร้านค้าแห่งความมืดเลยก็คือเข้าไปเพื่อซื้อของมีของให้เลือกอยากได้ซื้อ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  ถ้าเข้าไปเฉยไม่ได้ส่วนลด ถ้าน้องใช้เพชรในกิจกรรมอื่นครบ99เพชรน้องได้ส่วนลด 30% น้องใช้เพชรครบ299เพชรน้องได้ส่วนลด 50% น้องใช้เพชรครบ499เพชรน้องได้ส่วนลด 80% ถ้าน้องใช้เพชรเกิน 1,499 เพชรในระยะเวลากิจกรรมน้องได้ส่วนลดไป 99% ไม่ต้องสุ่มโอ้โห ร้านค้าสลัวสวมถูกจังเว้ย นะ ประมาณนี้ถ้าเกิดงงก็เดี๋ยวไปคุยกันในไลฟ์เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเพราะอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย